สวัสดีครับ TheEkk รีวิวนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวอุปกรณ์ขัดความสะอาด ตามซอกตามมุมตามพื้นในห้องน้ำนะครับ ก็เป็น สั่งมาจากตัว Shopee นะครับ Homemi แปรงทำความสะอาดไฟฟ้า นะครับ เป็นรุ่น Lite เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ unbox เลย
ใส่เลยอ่ะแม่
นี่ ตัวนี้นะครับก็ซื้อมาราคาประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นตัวเขาเรียกตัวตัว Lite นะครับ ไม่ใช่ตัวตัวตัว full option ของเขา อ่าออกมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกล่อง ของมันนะครับ นี่ Homemi Electric Spin Scrubber นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคล้ายๆแปรงขัดนะครับ สำหรับขัดผนังขัดพื้น ขัดตามซอกตามมุมนะครับ เขาก็บอกว่าหัวแปรงเนี่ยหมุนได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ หนึ่งชั่วโมง ทำงานได้ หนึ่ง ชั่วโมง นะครับ adjustable handle แล้วก็มี ห้า แปรง แปรงมี ห้า หัวนะครับ กำลังไฟเนี่ย ประมาณ แปดสิบ วัตต์ มอเตอร์ สอง speed นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะแกะกันดูเลยนะครับว่ามีอะไรมาให้บ้าง ไป
ค่ะ อันแต่ยา
อ่า แกะแล้ว นี่ โอ้ ออกมาแล้วนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมี คู่มือมาให้นะครับ นี่เป็นตัวรุ่นของมัน ครับ ปึ๊บ อ่า ก็จะมีหัวแปรงมาให้ทั้งหมด เอ่อ คู่มือนี่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ เขาบอกว่ารับประกันหนึ่งปี ถ้าตรงไหนเสียก็เปลี่ยนให้ทันที นะครับ มีแปรงให้ห้าหัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า main body ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวหัวแปรงหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ถอด เอ่อ ด้ามได้นะครับ นี่มีตัวกดอ่ะไปไปดูของมันเลยละกัน นี่หัวแปรงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวขัด นะครับ อันนี้เป็นผ้าแล้วก็เป็นขัด นะครับ ตัวนี้เป็นฝอยนะครับ อันนี้น่าจะขัดผนังน่าจะดี
แล้ว
ขัดผนังขัดพื้นนะครับ
ใส่ให้หน่อย ได้
ไป อันนี้ ขัดพื้นห้องน้ำนะครับ น่าจะสะดวกเลยแหละ
ย่า
อันนี้น่าจะขัดตามชักโครกนะครับ ในชักโครก สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วนะครับ เดี๋ยวดู อีกหัวหนึ่ง อ๋อ อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้น่าจะขัดตามซอก
เห็นไหม
ตามมุมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ น้ำหนักก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ก็ก็ถือว่ามีน้ำหนักพอสมควร อันนี้ก็สามารถที่จะพับได้นะครับนี่ เห็นไหมครับ ตัวด้ามมัน มีสองด้ามนะครับ ด้ามต่อ อันนี้น่าจะเป็นปลายมัน <coughs> นี่ตัวตัวล็อกมันนะครับ มีเขี้ยวเป็นตัวไฟอยู่นะครับ น่าจะโดนน้ำไม่ได้ในส่วนนี้ เดี๋ยวเราลองประกอบดูนะครับ อ่า ปึ๊บ นี่ อ่า เรียบร้อย ก็ยาวยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ นี่ก็ใช้งาน อ่า ตัวปุ่ม power มันก็คือปุ่มนี้นะครับ นี่ครับ อืม มีสถานะแบตเตอรี่ให้นะครับ อ๋อ อันนี้แบบแรง กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหมุนแรง มอเตอร์ก็จะขัดแรงนะครับ อันนี้เบา หมุนแรง แล้วปิดยังไงวะ อ๋อ ปิดก็กด กดแช่ไว้นะครับ มันก็จะดับไป อ่า เดี๋ยวลองต่ออีกด้ามหนึ่ง นะครับ อันนี้ด้าด้ามกลางแน่เลย อ่า ใช่ เป็นด้าม ด้ามตรงกลาง ด้ามตรงกลางก็สำหรับผนังหรือ เอ่อ พื้น ผนังสูงๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่า นี่ถอดออกมาแล้ว ตัวนี้ เอ่อ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ นี่ เอ๊ะ ยังไงเอ่ย อ๋อ อย่างนี้ ปึ๊บ นี่ โห ยาวเลยนะครับ ทีนี้ ยาวด้วย แล้วก็หนักด้วยนะครับ นี่ ผมให้ดู แล้วก็เดี๋ยวต่ออีกด้ามหนึ่งนะครับ นี่ นี่ ดูครับ โห ยาวมากนะครับ ก็สำหรับน่าจะเป็นที่สูงๆอะนะครับ สำหรับที่สูงๆ
มันดูตอนตอน
อ่า แล้วก็เราก็กด นี่มันก็จะหมุน อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับด้าม เดี๋ยวถอดออกก่อน มันยาวเกินไปนะครับ ซึ่งห้องน้ำแคบๆนี้น่าจะไม่ ไม่สะดวกนะครับ แต่ถ้าเป็นห้องน้ำกว้างๆอะไรเงี้ย ก็น่าจะสะดวกนะครับ อืม อันนี้ผมเก็บใส่กล่องไว้ก่อนเนาะ ก็ใช้จริงก็อาจจะเป็นแค่สองชิ้นนี้ นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้ก็หันได้ ปรับได้ แล้วเดี๋ยว ตัวนี้ก็ตามซอกนะครับ ใส่เข้าไปมันก็จะมีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวล็อก ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ อืมก็ดันเข้าไป อืมอ๋อได้แค่นี้อ่ะ นี่ได้แล้ว แปรงขัด อ่า เดี๋ยว นี่แบบแรงนะครับ เสียงก็ดังประมาณนี้เดี๋ยวลองขัดจริงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่ามันขัดได้จริงหรือเปล่า อันนี้ก็ถอดออก
จะพ่อมันไม่ได้
นะครับ
ไม่แม่รอรอรอแต่ใจ
อืมหัวที่ใช้ก็น่าจะเป็นหัวแบบฝอย ตัวนี้นะครับแล้วก็หัวแปรง หัวแปรงตัวนี้ นะครับ
ตัวแม่
ตัวนี้นะครับสามหัวตัวนี้เข้าใจว่ามันเป็นผ้านะครับน่าอ๋อนี่ไงมันเปลี่ยนได้นะครับ นี่ อ๋อเป็นแบบตัว เอ่อ สักหลาดตัวนี้นะครับก็สามารถเปลี่ยนถอดเปลี่ยนได้ใส่เข้ากับหัวตัวนี้
จับหลักใจให้หน่อย
นะครับ มีสายชาร์จมาให้นะครับก็ สำหรับ พ่อบ้านนะครับที่ขี้เกียจขัดก็ใช้เครื่องขัดนะครับเดี๋ยวไปลอง ใช้กันดูนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อีกทีนะครับ อ่ะผมก็จะมาลองขัดจริงนะครับอันนี้ก็เป็น สภาพ <coughs> ห้องน้ำนะครับผมก็ ฉีด น้ำยา นะครับรอไว้แล้วเดี๋ยวทิ้งเอาไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ นี่ชักโครกอะไรผมก็ฉีดเอาไว้มีคราบมีอะไรนะครับ ให้ดูกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเอา เครื่องขัดนะครับ Homemi มาลองขัดนะครับนี่ นะครับผมก็ฉีดไว้หมดแล้วตามซอกตามอะไรนะครับ เดี๋ยวไปเอาเครื่องมาขัดกันเดี๋ยวผม ทิ้งไว้สักห้านาทีสิบนาทีนะครับ อ่ะผมก็เอาเครื่องมาแล้ว เดี๋ยว คิดว่าน่าจะต้องใช้สองหัวหลักๆนะครับก็จะเป็นหัวขัดพื้น ตัวนี้ นี่ กับตัวนี้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปลองเลยไม่รู้มันจะเป็นรอยไหมนะครับอันนี้ขัดชักโครก นะครับไป เดี๋ยวเราใส่หัวก่อน ซื้อมาแล้วก็ต้องลองนะครับอึ๊บนี่ แล้วก็ด้ามผมใช้แค่ด้ามเดียวนะครับ อืม นี่ครับเดี๋ยวหักหัวลงก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะขัดประมาณนี้ นะแบบนี้ก็ได้นะครับสี่สิบห้าองศา ไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลย นี่ครับ ก็ เอ่อมันก็สั่นอยู่นะครับนี่ ต้องล็อกให้ดีครับ โอ้ออกอยู่นะครับ ไม่เปลืองแรงครับ นะครับสะดวกดีครับ แต่สะบัดอยู่นะครับอันนี้แบบเบาแล้วนะครับ ขัดพื้นบ้าง เดี๋ยวลองสี่ห้าดีกว่านะครับ ต้องปิดก่อน อ๋อมีสอง ระดับ เบากับแรงแค่จริงๆแค่เบาก็ ก็สะบัดแล้วนะครับก็แรงแล้วแหละ อย่างที่บอกครับบางทีพื้นที่แคบๆมันก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ อันนี้ผมมีพื้นที่อยู่ ก็เลยใช้ใช้เครื่องได้ เอ่อตัวนี้กันน้ำเฉพาะที่ที่หัวนะครับ ส่วนตรงไฟฟ้าที่เป็นมอเตอร์หรือ อะไรอะตรง ระบบไฟตรงก้านตรงอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้กันน้ำนะครับ ไปเข้าข้างในกัน อาจจะต้องฉีดน้ำสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ ยังไม่ได้รดน้ำ อ่า ให้มันลื่นๆหน่อย โอเค โอ้ได้อยู่นะครับ จริงตรงนี้น่าจะต้องใช้หัว อีกตัวหนึ่งนะครับ มันต้องออกแรงกดสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนหัวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปใช้อีกหัวหนึ่ง แล้วลองดูว่ามันเข้าตามซอกอะไรได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเปลี่ยนหัวดูก่อน อ่ะเปลี่ยนหัวมาแล้วนะครับนี่เป็นหัวแบบนี้เดี๋ยวเราจะเข้า ตามซอกดูนะว่าได้ไหมนะ โอ้ยหลุดนะครับ เดี๋ยวใส่ใหม่ อ๋อเมื่อกี้ผมดันเข้าไม่สุดนะครับ มันก็เลยหลุด อืมเหมือนหัวนี้มันจะ เข้าได้ดีกว่านะครับเนี่ย เดี๋ยวลองฉีดน้ำดูนะครับ ตรงนี้ด้วย ลืมไปเลย อ่าไปด้านในบ้างนะครับ ก็ อันนี้แบบแรงเลยนะครับ ผมขัดผนังลองดูแบบแรง โอ้ นี่ปั่นผมออกมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาออกก่อน โทษทีนะครับ ไปขัดต่อ อืม อ่า ก็คิดว่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เอ่อ ฉีดน้ำละ ฉีดน้ำล้างละ ไป เป็นไงครับ ก็ดีขึ้นนะครับ สะอาดขึ้น แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่า มัน เราไม่ ไม่เหนื่อยมาก นะครับ ในการขัด แต่ว่ามันมีสะบัดบ้างนะครับ มันต้องใช้แรงกด ลงไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ พื้นที่แคบๆอ่ะ ถ้าเป็นห้องน้ำแคบๆก็อาจจะ เอ่อ ลำบากนิดนึง เพราะว่าเครื่องมันยาว นะครับ เรียบร้อย แต่ของผมก็ลองดูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่เห็นไหม ตัวชักโครก แล้วก็ สะอาดคราบอะไรก็ออกได้นะครับ เมื่อกี้ก็มีล้วงเข้าไปใน ด้านล่างตัวปล่อยน้ำด้วย ก็เข้าไปได้ อืม ด้านในลองดูด้านในนะครับ ก็ถือว่า โอเคเลยนะครับ โดยรวมตามซอกตามอะไรนะครับ ก็ประหยัดแรงได้เยอะ ผมใช้เวลาก็ประมาณสักสิบนาทีไม่ถึงนะครับ เรียบร้อย ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ